สวัสดีครับ พบกับผมแบบมัชมัชนะครับ วันนี้แม่ครับ ช่วงนี้อยากกินกุยช่ายมากเลย แต่โชคดีนะครับที่ร้าน กุยช่ายคุณนายครับ สามารถซื้อกลับมาทำเองที่บ้านได้ครับ นี่ ก็เลยสั่งมาแล้วเรียบร้อยครับ เป็นกุยช่ายแบบนี้เลย วันนี้จะเรียกว่า Cooking by March March ดีไหมนะ เพราะว่าแค่ซื้อกลับมาที่บ้านมันสำเร็จรูปแล้วก็ทำเองเลยอ่ะ อ่ะ เอาเลยแล้วกันนะ ขาดไหม
เวลาวางมีดหันมีดออกนะลูกนิ้ว
ครับ
หันคมออก
เรียบร้อย ชึบ
เออ
อืม
กรรไกรไหม
เป็นการน่าจะดีกว่านะครับ อ่ะใกล้หลุดละ นี่ ชู ตอนแจกพัสดุนะครับ เขาจะมีน้ำแข็งแห้งใส่มาให้ด้วยนะครับ ถ้าใครที่กินทันทีเลยก็เอาออกมาให้มันละลายก่อนครับ ส่วนใครที่ยังอยากเก็บไว้กินทีหลังก็แช่ช่องฟรีซได้เลยครับ แต่วันนี้ผมจะมาทำกุยช่ายอันเนี้ย ด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันครับ
มันเหมือนมีรอยหั่นไว้แล้ว
อืม แต่มันก็ไม่มีนะ
เหรอ
แต่มันเหมือนจะมีแต่ก็ไม่มีนะ ชึบ หั่นแนวนี้ได้ไหม
ได้สิ จะได้กินง่ายๆไหม
อืม
ความร้อนมันจะได้เข้าถึงเข้าถึง
อืม
เข้าถึงกุยช่ายเนาะ
อืม
ไหนดูสิชิ้นมันประมาณแค่ไหนนี่ชิ้นประมาณแค่นี้
พอประมาณไหม
อืม
ตัดเป็นสี่คูณสี่อ่ะ
อย่าเล็กมากแม่ไม่ชอบกินแข็งแข็ง
เอาเหรอ
ใช่ถ้าพ่อชอบ
<laughs> เนี่ย เนี่ย
พ่อชอบกินกรอบๆแต่แม่ชอบกินนิ่ม
หม้อทอดไร้น้ำมันครับ อย่างที่บอกทำด้วยหม้อทอดไร้น้ำมัน <laughs> หล่นจื้อ ชิ้นเล็กจัง
ๆนี่เวลาเขาเสียบอะเขาเสียบเข้าไปยาวๆทั้งอ่า
อ๋อเหรอ
อันแหละ ถูกต้อง
เอ๊ะอย่างนี้เหรอ
ไม่ต้องหลายๆรอบใช่คะ อืมแล้วเดี๋ยวก็ไปเรียนเขี่ยๆเอา
อืม เฮ้ยทำไมทำมาก็ง่ายๆนะ
หึ
ทำง่ายๆเลยครับ
<laughs> อันนี้อร่อยด้วยนะ
จริงเหรอ
ไม่รู้ไม่ชอบกิน ไม่ชอบกินกุยช่าย
อ๋อเหรอ
เป็นผักใบเขียวๆหนึ่งในไม่กี่อย่างนะที่แม่กิน
ถั่วงอกกินไหม
ที่ถั่วงอกไม่ได้เขียว
แต่ปลายมันเขียวนิดนึงนะ
<laughs> นิดเดียวเอง
ก็ถือว่าเขียวนะใบเขียวอยู่นี่ ผมจะลองทาน้ำมันลงไปด้วยนะครับ
ให้มันมีความรู้สึกเหมือนแบบ
ทอดๆนิดนึง
ทอดๆนิดนึงนะ
เพราะว่าอันนี้เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันไงฮะ
เดี๋ยวมันจะแห้งด้านเกินไปใช่ไหม
ใช่มันจะไม่กรอบ ต้องทาไปนิดๆหน่อยๆชึบ นี่ อืมหั่นมาเหมือนก็ก้อนเล็กเกินไปอะเนี่ย น่าจะหั่นใหญ่กว่านี้นิดนึง
นี่ สอนแล้วไม่ใช่เหรอเออ <laughs> มันจะได้ไม่หยด
ใช่ อีกอันหนึ่งไหม
อ่ะ
อ่าได้ อยากได้จัดให้ กันไกลหน่อยได้ไหม
ระวังมีดนะคะ
กันไกลหน่อยได้ไหม แป๊บนึง มีดมันหั่นยาก กรรไกรตัดชุบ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 จบเลยครับ
นี่จริงๆถ้าหิวหิวทำกินเองก็ได้นะเนี่ย
อืม
ระวังมีดนะเสียวจัง
ไม่ต้องห่วง
มีดมันคมมากครับ
อ่ะ ตอนนี้เอาตรงประมาณนี้
ใหญ่ไป
นี่
อืม
โอเค
จริงๆเมื่อกี้แนวนะมันก็ดูดีแล้วนะแต่อีแนวอีกอีกด้านเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ
แนวนอน อุ๊ย
ระวังระวัง
ประมาณนี้แล้วกัน อือหือ
ระวังครับระวังมือครับ
อ่ะ งี้ไหม
เอาให้ถนัดเลย
ประมาณนี้แล้วกัน
เอาให้มันเหมือนสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ได้ลูกลองกะดู จัตุรัสไหมนะ
ตุรัสนะ ตุรัสอยู่นะ
อ่า อืม
หย่อนลงไป ประมาณนี้แล้วกัน
มือสั่น
มันไม่ลงจริงๆนะเนี่ย
อืมเธอว่าของเขาเป็นไง
ดี
อืมแน่นด้วยคุณภาพ
ใช่ อัดแน่น ไม่ก็แรงมาน้อยเอง
ระวังระวังไปไปไปกดไปอืม
ไม่ก็แรงมาน้อยเอง
อ่าโอเค
อุ๊ย อย่าเอียงสิ ประมาณนี้ มันจะเยอะเกินไปหรือเปล่านะ
ก็เราก็ลองเราไม่เคยเราไม่เคยทำเกินหนึ่งชั้นถูกป่ะ
เราไม่เคยทำเกินเลยใช่
ดูที่เป็นไง
เราจะวางแค่ชั้นเดียวตลอด
เคยเห็นใน เฟซบุ๊ก อะ เขาใส่เยอะมาก เออยังได้เลย
ถึงโลไหม
ใส่หมายถึงว่าเขาใส่เวลาเขาทอดอะไรอะเขาใส่แบบเต็มแต่เต็มหม้อ
ประเด็นก็คือเราจะทาน้ำมันเนย
ทาหน่อย
ทาไปเลยใช่ไหม
อืมอย่างนี้
ทาน้ำมัน
มันไม่เจ็บนะ อืม
ไม่เจ็บใช่ไหม
นายก็กินใช่ไหมกุยช่าย
กินกินกินครับกินแต่ไม่ได้กินบ่อยว่าเท่าแม่อะ
แต่เห็นไหมแบบมันเป็นผักสีเขียวที่แบบ
อร่อย
เออใช่ไหม
อืมครบละ
ตัวอย่างเติมเติมเพิ่มเพิ่มอีกหน่อย
อืมประมาณนี้ หมดแล้วน้ำมัน
ไม่หิวแล้ว
จ้าอีกสิบนาที
อืม เราจะเอาไปใส่กี่นาทียังไงดี
น่าจะรอบน่าจะร้อยแปดสิบสองรอบครับรอบแรกห้านาทีอีกรอบหนึ่งห้านาทีครับ
มันเยอะขนาดนี้เราจะต้องเกิด
ลดไฟไหมแล้วก็เพิ่มเวลา สัก แปดถึงสิบนาทีเอาไหม
อืม
รอบหนึ่ง อ่ะไปลองดูเลยครับเสร็จแล้ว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 
ไง
นี่เสร็จแล้วครับ อืมกลิ่นหอมอยู่นะ
เฮ้ยหน้าตาดีอยู่
เนี่ยเนี่ยเฮ้ยสองชั้นไม่เป็นไรนี่นา
อืม
นี่ความรู้ใหม่อะเนี่ยทำสองชั้นก็ได้
แต่มันเหมือนยังไม่สุกหรือเปล่า
เฮ้ย
เนี่ย
จริงดิ ใช่เหรอ มันอาจจะแค่นิ่มๆหรือเปล่าเพราะเราไม่ได้ทาน้ำมันอีกฝั่งหนึ่ง
นี่ข้างล่าง
เฟลความร้อนไม่ถึง
ไม่ใช่ไม่ถึงหรอกก็เราค่อยๆทำเรากะว่าให้มันแบบสุกทั่วถึงไงใช่
ใช่
มันจะได้ไม่ไหม้ไงนี่ไง
อันนี้เป็นการครั้งแรกไง
เออ
ผมกะไว้แล้วต้องสองครั้งแน่ๆผมกะแล้ว
อืม อืมผมกะแล้ว ไป
ว่าไปสองสามนาทีพอไหม ว่ามัน
เอ้ยเอาเท่าเดิมแหละแต่ว่าเราเนี่ยเราก็เราก็เราเขาเรียกอะไรเนี่ยเราก็ไอ้นี่มันใช่
กุ๊กกุ๊กขึ้นมาขึ้นมาข้างบนใช่ไหม
ให้มันแบบไอ้นี่กันนะ
อืม
ดีไหม
ก็ได้นะ อืม
อืมแต่แบบหน้าตามันโอเคแล้วมันก็ไม่ต้องทอดน้ำมันแบบเขาเรียกอะไรนะ
ลองดมกลิ่นดูลองกลิ่นดู
อ๋อ
กลิ่นใช้ได้
หิวแล้วอะ <laughs> หิวมาก
อ่ะอ่ะอ่ะ
เออยังไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะ
อืมอ่ะอีกสิบนาที
โอเค
อีกสิบนาทีครับไป โอ้ โห
อะไร
โหน่ากินอ่ะ
เอาดี
น่ากินอ่ะ
ๆเอาดีๆอ่าอันเนี้ยแบบนี้พอชอบ
ดูกรอบๆอ่ะดูดิ ดูกรอบๆอ่ะ อันนี้เรียกว่าสุกแล้วกินได้
<laughs> เมื่อกี้มันก็สุกแหละ
แต่มันสุกไม่เยอะแล้วนี่ไง
อืมอันนี้จะใกล้เคียงกับที่เขาทอดขายตามร้านหน่อย
ใช่ ใช่ ชิมเลยตากล้อง
หิวมาก
อยากกินใช่ไหม
หิว
ได้ข่าวว่าหิวตาลายมัน
โอ้ยร้อน ร้อนมาก
อืมก็มันเพิ่งทำเสร็จ
เมื่อกี้กินชื่อเดียว
สงสัยเอาช้าได้
ไม่ไหวไม่ไหวกินไม่ได้ร้อน
เอาออกมาให้หมดเลยไหมหรือว่า
หมดเลย
ได้
เก็บไว้ทำไมอะ จับจับท่านั้นนี่นะ
มาปีบ ครับ
อืม
ครับ
แล้วจริงๆอ่ะนี่นี่นี่ดูนี่ปล่อยมาปล่อยปล่อยไอเนี่ยเขามีไว้สำหรับ อย่างเงี้ย
No
เนี่ยเห็นไหม
มันกลัวมันจะเละๆอะไรอย่างเงี้ย
เรามีบิดเบาๆลูกมือ มันมีอุ้มอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
อุ๊ยแม่หล่นเลย
มันมีอุ้มอยู่ เออมันมีโบโบตรงกลางเพื่อให้เราใส่ได้เยอะๆฝึกประสบการณ์ชีวิตลูกทำก็ได้รู้จัก
อืมตรงนี้ ชุบอุ๊ย ไม่ได้มันใส่น้ำจิ้ม
จานนี้ได้มายังไง
จานนี้เขาแถมมานะครับสั่งซื้อเป็นแพ็คๆมาเขาแถมมาให้อะ
ซื้อเป็นเซต
ถ้าซื้อเป็นเซตครับซื้อ
ซื้อเป็นแพ็คๆมันเป็นแพ็คๆอยู่แล้ว
อ่ะ เขาแพ็คมาให้อยู่แล้วใครซื้อเขาแพ็คให้
หน้าตาดีไหมหน้าตาดีไหมหน้าตาดีไหม ใน Facebook เขามีกลุ่มไอ้นี้ด้วยนะกลุ่ม เมนูหม้อทอดไร้น้ำมัน
จริงเหรอ
อืมเข้ากลุ่มไหม
ไม่เป็นไร
<laughs>
รู้ชะตากรรมนะถ้าเข้าหุ่น ชะตากรรมที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง มา
อืม
เทเยอะไหมตากล้อง
อ่ะโชว์หน่อย
นี่
ไหนฟึบเอ้
เยอะไหม
แค่พอกินเราค่อยเติมได้ได้ไม่เปลือง
อืมประมาณนี้
อีกหน่อย สวยเพราะ
นี่
แหลมไหมแหลมไหม
แหลมเลย
เป็นไง
อ่ะ พิเศษสำหรับวันนี้เลยแล้วกันนะ ผมจะลองจิ้มน้ำจิ้มนี้แล้วกินดูเลย
จริงเปล่า
เออ
อ๋อ
เผ็ดไหมอ่ะ
ใช่
เผ็ดไหมนะ เดี๋ยวนี่ก่อน
จิ้มโอ้ยมันร้อนใช่เอาลองชิ้นที่มันแบบ ที่มันตัดมาเยอะๆอ่ะ มันจะได้โดนโดนแบบมันจะได้เขาเรียกอะไร จะได้เป่าแล้วไม่ร้อนเนี่ยชิ้นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเล็กๆอ่ะ
ได้ได้ได้
อย่างเงี้ยจะได้เป่าแล้วมันไม่ร้อน
เหมือนนักเก็ตชิ้นเล็กๆเลย
<laughs>
ทองๆด้วย โอเคไม่ร้อนละ
แต่ไปกินข้าวที่ไหนแตะปากก่อนแล้วไปจิ้มไม่ได้นะ
ไม่ได้ ไม่ได้ โอ้โห
อย่าเพิ่งอย่าเยอะเกินไปแล้วนั่นน่ะ
เยอะเกินไปอ่ะ
เอาออกไหมเอาออกไหม
ออกเลย
อ่ะวางเอาวางเอาไว้ตรงนี้เดี๋ยวแม่กินให้เอออ่ะชิมหน่อย ไม่ได้
ประมาณนี้
อืม
อืม
อืม ไม่เผ็ดเท่าไหร่นะ
ไม่เผ็ดเท่าไหร่
โอ้ย เวฟน่ากินน่ากินหอมฉุย
อืมหอมจริงหอมจริงอันนี้หอมจริงเนาะ
ถ้าอันไหนหอมไม่จริง
เออ อืม Are you serious ตากล้อง ก็ขอตัวไปกินก่อนนะครับถึง
บ๊ายบาย
สวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ในแบบมัชมัชนะครับ